เพื่อนๆคะในมือของอ้อนี้ค่ะ มันคือสาหร่ายน้ำจืดค่ะเพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่จะเรียกมันว่าสาหร่ายหางกระรอกค่ะเพราะมันจะยาวๆแล้วก็อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดปลูกใส่ในอ่างปลาปลูกประดับปลูกสวยงามปลูกบำบัดน้ำเสียเป็นสาหร่ายตามธรรมชาติ ตัวนี้คือบัวอันนี้คือไม่ใช่บัว อันนี้เขาเรียกว่า จอกญี่ปุ่นจอกอเมริกันนี่ขายเหมือนกันนะใครอยากได้แต่วันนี้มาคุยเรื่องสาหร่ายแหวกออกก่อน สาหร่ายมันก็จะอยู่ใต้น้ำค่ะเพื่อน เวลาที่อ้อเอาออกมาเดี๋ยวเอาใหม่จริงๆอ้อจะต้องใช้อะไรช้อนนะคะไม่มีอะไรช้อนนี่อยู่ริมตลิ่ง คัดอย่างนี้ค่ะโอ้ไม่สวยเอาใหม่ แหวกใหม่นั้นเพื่อนแหวกใหม่เป็นอาหารของหอยเป็นอาหารของปลา นะคะ มันถ้าไปอยู่ในหนองนู้นอาจจะเยอะอยู่หนองนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ สาหร่ายหางกระรอกเวลาที่เพื่อนๆสั่งอ้อขายเป็นกิโล อ้อก็จะคัดอย่างเงี้ย เพื่อนๆได้สาหร่ายไปปุ๊บโยนลงน้ำเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวมันขยายของมันเองนะคะ เป็นอาหารของหอยเชอรี่อาหารของหอยขมอาหารของ ปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ปลูกประดับปลูกสวยงามปลูกบำบัดน้ำเสียจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางกับสาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายหางกระรอกใครสนใจอยากจะได้ 0876069955 ID Line AUNGSARA 09 อังสรา09นะคะเพื่อนกับ สาหร่ายหางกระรอก จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางบรรยากาศในสวนวิเวกวังเวงไปแล้วเดี๋ยวหน้ามังคุดมาสั่งมังคุดนั้นเพื่อนหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ